โอเค เดี๋ยววันนี้จะอ่านเรื่องราวของไดอาน่าเทพีแห่งดวงจันทร์ให้ฟังนะคะ เออ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องอ่านเรื่องของข้อมูลดาราศาสตร์อย่างย่อหรอกเนาะ เพราะว่าแพรก็ทำคลิปเกี่ยวกับดวงจันทร์ไปเยอะแล้วนะคะ ถ้าใครติดตามก็น่าจะเออรู้จักดวงจันทร์อยู่แล้วเนาะ เทพีไดอาน่านะคะ หรือว่าถ้าชื่อกรีกเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาร์เทมิสนะคะ แต่ถ้าเป็นชื่อโรมันก็คือไดอาน่านั่นเองเนาะ เทพีอาร์เทมิสก็คือเทพีไดอาน่านะคะ ในภาษาโรมันเนาะ ซึ่งเราก็มักจะคุ้นกับชื่อไดอาน่ามากกว่า แต่ว่าในที่นี้เนี่ยแพรจะใช้ชื่ออาร์เทมิสนะคะ เพราะว่าผู้เขียนเขาก็จะใช้ชื่อกรีกเนาะ อาร์เทมิสได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทพีแห่งจันทรา เพราะความที่เป็นแฝดกับอพอลโล เทพแห่งแสงสว่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกับว่าเพลงมันจะปิดไปแล้วนะ อ่ะ เปิดเพลง เอาใหม่ใหม่ใหม่อาร์เทมิสนะคะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทพีแห่งจันทรา เพราะความที่เป็นแฝดกับอพอลโลเทพแห่งแสงสว่าง เธอเป็นเทพีสาวสวยรูปร่างงดงาม เป็นตัวแทนของความงามแห่งเพศหญิงเช่นเดียวกับอพอลโลที่เป็นตัวแทนของความงามเพศชาย นอกจากนี้เธอยังเป็นเทพีแห่งการให้กำเนิดเด็ก และเทพีแห่งสิทธิมนุษย์ด้วย ทั้งที่นิสัยส่วนตัวของเทพีสาวองค์นี้ค่อนข้างที่จะโหด เธอชอบล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ และชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งผิดผู้หญิงอื่น ด้วยเหตุนี้นะคะ อาร์เทมิสเนี่ยจึงไม่สนใจการแต่งงาน และยังไม่ชอบให้บริวารในขบวน อันประกอบไปด้วยเหล่าสาวสวยผู้เป็นธิดาพระสมุทรโอเชียนัส และนางไม้สวยๆอื่นๆมีความรัก และแต่งงานออกไปด้วยเหมือนกัน ค่อนข้างเผด็จการเลยนะเนี่ย <coughs> อาร์เทมิสเป็นลูกของซูสกับนางลีโทและเป็นแฝดกับอพอลโล เพียงแต่ว่านางเกิดก่อนไม่กี่นาที ในตำนานเล่ากันว่าเพียงแค่เธอพ้นท้องแม่ออกมา ก็ได้ใช้พรสวรรค์ที่ติดตัวแต่กำเนิดช่วยแม่ในการคลอดน้องชาย นั่นก็คืออพอลโล เธอจึงได้ตำแหน่งเทพีแห่งการกำเนิดทารกและปกป้องเด็กตั้งแต่นั้น ผู้หญิงกรีกนะคะ เมื่อเจ็บปวดในยามคลอดลูกมักจะเรียกหานามของเธอให้ช่วย อ่า แล้วก็อาร์เทมิสเนี่ยก็ช่วยได้ด้วยศรของเธอนะคะ ศรเนาะ อืม คือช่วยใช้ให้ศรนะคะ ฆ่าให้ตายอย่างฉับพลัน <laughs> ความตายในตอนคลอดลูกนะเป็นหน้าที่ของเธอโดยตรงอีกอย่างหนึ่ง <laughs> นึกว่าจะช่วยให้รอดนะ <laughs> บ้าไปแล้ว คืออย่างที่บอกนะคะว่าอาร์เทมิสเนี่ยมีนิสัยที่ห้าวหาญโหดนะคะ แล้วก็ชอบการผจญภัยนะคะ เมื่อเธอตามอพอลโลจากอ้อมอกพระมารดามาก็ได้ท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ กระทั่งไปพบอาณาเขตพงไพรในอาคาเดีย เข้านะคะก็ชอบใจ เลยอาศัยอยู่ที่นั่นซะเลย ทุกวันเธอจะออกล่าอย่างมีความสุขไปกับฝูงสุนัข นางกำนัลผู้เป็นบริวารและนิมฟ์ภูเขาไม่สนใจเพศตรงข้ามมากเท่าไหร่ แม้ว่าชีวิตของเธอยุ่งอยู่กับหมู่พรานเพศชายใหญ่น้อยหลายหน้าหลายตา เธอจึงเป็นเทพีแห่งการล่าไปโดยปริยาย ใครๆก็รู้จักเธอในฐานะพรานสาวผู้ทรงไว้ซึ่งพรหมจรรย์ แต่สิ่งหนึ่งที่นึกไม่ถึงก็คือเป็นเทวีที่ดุมากๆ นายพรานหลายคนตายเพราะฝีมือเธอ แถมถ้าใครบูชาไม่ถูกใจนะคะ ก็มีหวังที่จะเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้น ตามตำนานบางเรื่องที่ยกมาไว้เป็นตัวอย่าง ดังเรื่องต่อไปนี้นะคะ เรื่องของแอคทิออน นี่คือพรานคนหนึ่งที่ต้องตายเพราะว่าฝีมืออาร์เทมิสค่ะ แอคทิออนเนี่ยเป็นลูกของอิสทีอัสนะคะ เออเรื่องเล่าว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาออกล่ากับฝูงสุนัขบนภูเขา บังเอิญให้ไปเห็นอาร์เทมิสเนี่ยกำลังเปลือยกายอาบน้ำอยู่ในลำธาร พอเทพีนะคะรู้ตัวเท่านั้นแหละ เธอก็หันไปสาปให้แอคทิออนเนี่ยกลายเป็นกวางทันที และพลันนั้นฝูงสุนัขล่าเนื้อของเขาก็จำจำนายไม่ได้อีกต่อไป พวกมันเข้ากลุ่มรุมฉีกแอคทิออนในร่างกวางเป็นชิ้นๆ ตายอย่างสยดสยองแบบไม่เหลือเป็นศพ อืม โอ้ยังโหดนะฮะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของ เมลิเอเจอร์นะคะที่โดนความโหดเหี้ยมของอาร์เทมิสนะคะ เทพีอาร์เทมิสเนี่ยทำร้ายเหมือนกันนะคะ นี่เป็นอีกรายนะที่มาจากการสั่งสอนแบบโหดๆของเทพีนะคะ ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความผิดนั้นแต่อย่างใด แต่ว่าผิดที่พ่อของเขานะคะ เรื่องเล่าว่าคราวหนึ่งที่เมืองแคริดอน อินีอัสนะคะ ราชาเมืองนั้นลืมถวายผลิตผลแรกผลิแก่อาร์เทมิส ราชินีแห่งการล่าทั้งที่เคยทำมาทุกปี เหตุนี้เองก็ทำให้เทพีเนี่ยถึงกับเดือดดาล และเพื่อลงโทษอีนีอัสกับชาวเมือง อาร์เทมิสเลยส่งหมูขนาดยักษ์เข้าไปเที่ยวเหยียบย่ำทำลายพืชพันธุ์ จนเสียหายราบเป็นหน้ากลอง ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าปราบปรามหมูยักษ์ด้วยความที่มันทั้งตัวใหญ่แล้วก็ทั้งดุร้ายนะคะ และเมื่อทำอะไรไม่ได้ ชาวบ้านก็เลยต้องหนีตายเข้าไปในกำแพงเมือง อินีอัสจำเป็นต้องหาทางปราบ สิ่งที่เขาทำก็คือเรียกระดมพรานผู้เก่งกาจทั้งหลายจากทั่วกรีซให้มาช่วยฆ่าหมู สัญญาจะให้เขี้ยวกับหนังของมันเป็นรางวัลแก่ผู้ปราบลงได้ ปรากฏว่ามีพรานฝีมือฉกาจสมัครเข้ามากลุ่มใหญ่ รวมถึงเมลิเอเจอร์ ลูกชายของเขาเอง และอาตาแลนตาพรานสาวที่เก่งกล้าและว่องไวที่สุด ด้วยเหตุนี้จึงไม่ต้องสงสัยว่าเมลิเอเจอร์เนี่ยต้องได้ตำแหน่งนำหน้านะคะ เพราะว่าเป็นลูกชายของราชานั่นเอง แต่เหตุการณ์ก็เริ่มแปรไปอีกอย่างหนึ่ง เมื่ออตาแลนตาพรานสาวผู้เป็นที่รักของเมลิเอเจอร์ เป็นคนยิงศรเข้าเป้านะคะ ทำให้หมูบาดเจ็บจนเลือดหยาดเป็นคนแรก แม้จะได้เมลิเอเจอร์จะเข้าซ้ำจนมันตาย แต่เขาซึ่งตกหลุมรักอตาแลนตา แม้ว่าจะมีเมียแล้วก็ถือว่ารางวัลนั้นควรเป็นของอตาแลนตา เพราะเป็นคนแรกที่ยิงมันได้ เรื่องก็น่าจะจบใช่ไหมคะ แต่ว่าปรากฏว่าพันกลุ่มที่เหลือเนี่ยโกรธที่เจ้าชายเมลิเอเจอร์ยกรางวัลให้กับผู้หญิง ถึงส่วนใหญ่จะเงียบก็ไม่ได้แปลว่าพอใจนะคะ มีแต่น้าชายของเขาซึ่งอยู่ในขบวนล่าหมูด้วยกันกล้า เขาก็ออกปากคัดค้านนะคะ น้าชายเชื่อว่าด้วยตำแหน่งที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของตนย่อมทำให้มีสิทธิ์สั่งหลานไม่ให้ทำเช่นนั้น แต่เจ้าชายหนุ่มไม่ยอมค่ะ ยังคงยืนยันว่าต้องให้หนังหมูเป็นรางวัลแก่อตาแลนตา เรื่องลุกลามกลายเป็นการทะเลาะโต้เถียงใหญ่โต สุดท้ายเมลิเอเจอร์ก็พลั้งมือฆ่าพวกน้าเสีย ข่าวการตายของน้องชายไปถึงหู อาร์ ที อาร์ นะคะ แม่ของเมลิเอเจอร์ ยิ่งรู้ว่าลูกชายเป็นคนฆ่าน้องชายของนางด้วยตัวเองนางโกรธจนระงับไม่อยู่ จึงไปคว้าฟืนแห่งชะตากรรมของลูกชายที่นางซ่อนเอาไว้ ตั้งแต่เขาเล็กๆมาเผา ฟืนท่อนนี้เทพีแห่งชะตากรรมทำนายเอาไว้ว่า หากมันมอดไหม้เมื่อใด เมลิเอเจอร์ก็จะตายเมื่อนั้น ผลก็คือเจ้าชายจะ เจ้าชายนะคะ ตายจริงๆตามคำทำนายเพราะว่าความแค้นของแม่ จึงนับได้ว่าอาร์เทมิสได้จัดการแก้แค้นอย่างสาสมกับกษัตริย์อีนีอัสอย่างสาแก่ใจ แต่เรื่องนี้ยังจบด้วยความเศร้าของผู้ไม่เกี่ยวข้องอีกสองคนนะคะ ก็คืออาตาแลนตาก็ฆ่าตัวตาย เพราะว่าความเสียใจที่เป็นต้นเหตุของเรื่อง แถมด้วยคลีโอพัตตานะคะ ชายาของเมลิเอเจอร์ เป็นอีกรายที่ฆ่าตัวตายเพราะความเศร้าจากการสูญเสียสามีอีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ อืม ก็กลายเป็นว่าแค้นของเทพีอาร์เทมิสแค่นิดเดียวเนี่ยเล่นเอา บานปลายนะคะ เสียชีวิตผู้คนมากเกินจำเป็น <laughs> นะฮะ โอเค มันก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความโหดร้ายของอาร์เทมิสอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาเมม อากาเมมนอนนะคะ ไนโอบี อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเรื่องเล่าอากาเมมนอนแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น เออ ตอนที่ เดี๋ยวนะ ตัวอย่างความร้ายกาจของอาร์เทมิสก็ยังมีต่อไปนะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องคล้ายกับเรื่องของเมลิเอเจอร์อีก คือแค้นพ่อแต่ลูกรับกรรมนะคะ อย่างเรื่องของอากาเมมนอนนะ อากาเมมนอนเนี่ย เออ คือคนเดียวกับที่จะคุมทัพไปรบกับทรอยในสงครามโทรจันนั่นแหละนะคะ เรื่องเล่าว่าเมื่อเกณฑ์กำลังไพร่พลได้และกำลังพักทัพอาเคเอียนที่ออลิส ที่ออลิสรอลมก็คือส่งใบเรือจะเดินทางไปทรอยนะคะ อากาเมมนอนกับสหายเลยออกล่าสัตว์แก้เหงา ระหว่างรอปรากฏว่าเขาเนี่ยยิงศรฆ่ากวางตัวหนึ่งด้วยความแม่นยำ แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ จนกระทั่งส่งเสียงคราง อาร์เทมิสยังทำแบบนี้ไม่ได้เลย อ่ะนี่เขาพูดนะ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวนะคะ เทพีก็ได้ยินด้วยญาณค่ะ นางก็เลยแบบหงุดหงิดมากๆที่มนุษย์พยอง แบบนี้นะคะ จึงคิดแก้เผ็ดอากาเมมนอนด้วยการทำให้ลมนิ่งยิ่งกว่าเดิม ไทริซิอัส คนทรงค้นพบเหตุ จึงบอก อากาเมมนอนนะคะ แล้วก็ และก็ <laughs> บอกว่าเทพีต้องการให้บูชายัญชีวิตอิฟิจิเนียนะคะ ผู้เป็นราชธิดาแก่เธอ และอาร์เทมิสจะทำลายอุปสรรคที่ขวางทางราชา อืม อากาเมมนอนก็เลยจำเป็นต้องจำยอมนะคะ เขาลวงอิฟิจิเนียผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่มาสังหารเช่นเส้นเทพ แค่ชีวิตของนางหลุดจากร่างอาร์เทมิสก็ปล่อยลมที่อั้นไว้ให้พัดพาเรือของกองเรือแล่นออกไปได้ อืม น่าสงสารอิฟิจิเนียต้องมารับกรรมเพราะความปากพล่อยของพ่อและอารมณ์ของเทพที่ไม่มีการให้อภัย โอ้ มันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเนาะ <laughs> แบบ นะ เหมือนต้องระวังอารมณ์เทพให้ดีเนาะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออ มันก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ ที่เขาได้รับผลกระทบจากเทพีองค์นี้นะคะ ไนโอบีนะ ไนโอบีเป็นลูกสาวของแทนทาลัสนะคะ แล้วก็เธอให้กำเนิดลูกชายเจ็ดคนและลูกสาวเจ็ดคนกับเอมฟิออน ไนโอบีเนี่ยรักลูกมากๆทั้งชื่นชมในความงดงามของลูกหญิง และความหล่อเหลาของลูกชาย รวมทั้งภาคภูมิใจในความเก่งของแต่ละคนนะคะ เธอมีความสุขมากบ่อยครั้งที่เธอมักจะพูดว่าวันหนึ่งข้างหน้าชีวิตเธอจะต้องดีแน่เพราะเธอมีดีกว่าลีโทซึ่งมีลูกชายและลูกสาวอย่างละคนเดียว ลีโทซึ่งบัดนั้น เออเดี๋ยวนะลีโทซึ่งบัดนี้สถิตบนสวรรค์ในโอลิมปัสและได้ยินด้วยทิพยญาณก็รู้สึกขุ่นเคืองจึงขอให้บุตรธิดาทั้งสองลงโทษนางแม่ปากดีซะหน่อยอพอลโลสนองตอบคำมารดาด้วยการยิงศรฆ่าบุตรทั้งเจ็ดคนและอาร์เทมิสก็เช่นเดียวกันลงมือแทงลูกสาวทั้งเจ็ดของไนโอบีจนสิ้นชีวิตหมด เฮ้ยทำไมโหดอย่างนี้ ไนโอบีโศกเศร้าเจียนขาดใจเธอร้องไห้หนีกระเซาะกระเซิงไปหาพ่อของเธอ ที่เขาซิไพรออน ภูเขาโดดเดี่ยวในเอเชียไมเนอร์ ไนโอบีไม่เคยหยุดร้องไห้เทพทั้งหลายอดสงสารไม่ได้ในที่สุดจึงเปลี่ยนร่างของเธอให้กลายเป็นหินและหินก้อนนั้นก็มีน้ำไหลออกมาเหมือนน้ำตาที่ไม่มีวันเหือดแห้งของไนโอบี เสียงน้ำที่ไหลออกมาเหมือนเสียงคนร้องไห้รำพันไม่มีวันหยุดโอ้ เศร้ามากเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็น ก็จบเรื่องของอาร์เทมิสลงตรงนี้นะคะก็บอกได้เลยคำเดียวว่า อาร์เทมิสเนี่ยหรือว่าเทพีไดอาน่าแห่งดวงจันทร์เนี่ยนะคะ ถือเป็นเทพีที่แบบ โหดแล้วก็สวยสังหารมากๆเลยเออก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เทพีไดอาน่าหรือเทพีอาร์เทมิสนะคะจะบอกว่าเธอ เท้าเธอก็คือโหดมากๆอืม เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> นะคะก็มา อ่านให้ฟังวันละนิดละหน่อยวันละเรื่องสองเรื่องเนาะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว